สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับจะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Sony นะครับเป็นเทคโนโลยี 3 LCD โปรเจคเตอร์นะครับ นี่คือ Sony Projector VPL EX 246 นะครับความสว่าง 3,100 ลูเมนนะครับ Contrast Ratio 3,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024 x 768 หรือว่า XGA นะครับ 3 LCD Projector ให้ภาพที่ คมชัดแล้วก็ใสปิ๊งเลยนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้มีช่องต่อ HDMI แล้วก็ USB Type A แล้วก็ Type B นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ เปลี่ยนหลอดใหม่นะครับคุณผู้ชมครับถอดหลอดเก่าทิ้งไปนะครับใส่หลอดใหม่เข้าไปนะครับใสปิ๊งเลยนะครับคุณผู้ชมครับหลอดใหม่ใสปิ๊งเริ่มต้นที่0 ชั่วโมงกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาไปใช้กันยาวๆเลยนะครับ 3,000 4,000 5,000 ชั่วโมงนะครับก็ว่าไปนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเปิดเครื่องนะครับมาทดสอบกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ กับ 3 LCD เทคโนโลยีโปรเจคเตอร์ครับ Sony VPL EX 246 นะครับคุณผู้ชมครับ 3,100 ลูเมนครับโน่นแหละครับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ Sony โลโก้ของ Sony ออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูลำแสงนะครับที่พุ่งออกมานะครับของเจ้า Sony Projector ตัวนี้นะครับสภาพใหม่แล้วก็สวยกริบเลยนะครับคุณผู้ชมครับใสปิ๊งเลยครับสวยใสไร้ร่องรอยเลยครับคุณผู้ชมครับดูนะครับลำแสงที่พุ่งออกมานะครับที่ปล่อยออกมาของเจ้า Sony Projector 3,100 ลูเมนตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ หลอดใหม่ใสปิ๊งกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับมาทดสอบชมไฟล์ภาพยนตร์กันเลยนะครับตัวนี้ ไปกันเลยครับคุณผู้ชมครับปึ๊บไปเลยครับ มาเลยครับดูครับคุณผู้ชมครับ เทคโนโลยีของ 3 LCD Projector นี้ใสปิ๊งเลยครับดูครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมดูครับ ใสจริงๆครับ ใสจริงๆใสจังๆแล้วก็ใสมากเลยครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับเดี๋ยวขออนุญาตเร่งเสียงในเครื่องขยายเสียงนะครับ
They're ready to see you, Mr. Crow.
Oh, good, great.
ดูครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
Distinguished villains, my name is Gru.
ดู ครับ
I feel like I'm talking too loud, even though our proximity doesn't require this kind of volume.
สุดยอดครับ สุดยอดครับ
You seriously think a puny little child can be a villain?
3 LCD Projector Sony ครับ 3,100 ลูเมนครับคุณผู้ชม ครับ
Yes, I included
สุดยอดจริงๆครับดูลำแสงนะครับที่พุ่งออกมาครับ
Come back when you've done something evil to impress me.
He took us down! There's that little thief! Go, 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 go!
สุดยอดครับโซนี่ 3,000 ลูเมน 3,100 ลูเมนครับ 3 LCD Projector ครับคุณผู้ชมครับความละเอียดนะครับ XGA นะครับดูครับ สุดยอดจริงๆครับ สำหรับเจ้า Sony 3,100 ลูเมนโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel เสนอขายในราคา 8,500 บาทนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ปิดเครื่องนะครับกดแค่ครั้งเดียวก็พอนะครับกดไป1ครั้ง แล้วก็จะดับไปเองนะครับรอสักครู่นะครับ ถ้าดับแล้วก็อย่าเพิ่งถอดนะครับให้พัดลมเป่า ระบายความร้อนจนกระทั่งเสียงพัดลมดับนะครับไม่มีเสียงพัดลมทำงานแล้วนี่ครับดับแล้วนะครับจอดับแต่พัดลมยังทำงานอยู่นะครับ เราก็จะปล่อยให้พัดลมทำงานจนกระทั่งพัดลมหยุดทำงานถึงจะถอดปลั๊กออกได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ